สวัสดีครับผม วันนี้ Nomad Trader กลับมาอีกครั้งนะครับ ในเช้าวันพฤหัสนะครับที่สองนะครับผม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ประมาณ แปดโมงนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาแบ่งปันวิธีการเข้าออเดอร์กันนะครับ เอาละมาดูซิว่ามีออเดอร์ไหนน่าสนใจบ้างนะครับผม เอาละอันนี้เทรนขาลงนะครับ เทรนขาลงเดี๋ยวรอเขาม้วนขึ้นอีกสักหน่อยนะ ให้เขาขึ้นไปสุดๆแล้วค่อยรอเขาลงนะ เห็นไหมเทรนขาลงระยะสั้นนะ เทรนขาลงระยะสั้น และระยะยาวก็เป็นกรอบ sideway นะครับ มาดูกันเรารอประมาณนี้เลยนะ โอเค ส่วนอันนี้ อ่า อันนี้อยากจะขึ้นละ อ่า เป็นเทรนขาขึ้นควรจะกดขึ้น perfect นะ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเรารออะไรครับ รอฟ้าเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรารอฟ้านะ รอฟ้า cross ม่วงนะ แล้วเรากดขึ้นนะ น่าจะอยู่ประมาณตรง ตรงไหนดีครับ ตรงนี้ นี่มีแนวต้านเก่าอยู่นะ มีแนวต้านเก่าอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรารอเขา เดี๋ยวเรารอเขาขึ้น จริงๆแล้ว ก็น่าจะกดขึ้นได้แล้วนะ ผมว่า <coughs> เดี๋ยวเรารออีกที เดี๋ยวเรารออีกแท่งนะ เดี๋ยวเรารออีกแท่ง แท่งนี้เขาอยากลงไปให้เขาลงไปก่อนนะครับ เห็นไหม แนวต้านตรงนี้ แล้วก็มีแนวต้านตรงนี้ด้วย เห็นไหม เป๊ะเลย ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะขึ้นเขาต้องผ่านแนวต้านอันนี้ ทะลุขึ้นไปแล้วเราค่อยกดก็ได้นะ แล้วเขามาแนวรับตรงนี้ แนวต้านเก่าแนวรับใหม่ ตอนนี้เขายังลังเลอยู่นะว่าเขาจะขึ้นหรือเขาจะลงดีนะ ปล่อยนะครับ เราจะรู้ได้ยังไง เราจะรู้ได้ก็ตอนที่ตัว เอส เอ็ม เอ ห้า cross สีม่วงนะ ขึ้นไปก็มีแนวโน้มว่าจะขึ้นละนะครับ เทคนิคยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ผมยังใช้เทคนิคเดิมๆเลยนะครับ Bollinger Band ขอบบนขอบล่าง กดขึ้นที่ขอบล่าง กดลงที่ขอบบนนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ขอบล่างกัน เราเน้นหนักไปที่การกดขึ้นนะครับผม แล้วก็โฟกัสไปที่เรื่องของเทรนด์นะครับ ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะครับ ตัวนี้เทรนด์ระยะยาวเห็นไหม เป็นเทรนด์ขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแถม ระยะสั้น แต่ระยะสั้นเป็นขาลงตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะรอ รอให้ระยะสั้นม้วนขึ้น แล้วเราค่อยกดขึ้นนะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> ตอนนี้เราปล่อยให้เขาลงให้เต็มที่นะ ดีไม่ดีน่าจะถึงตรงนี้ได้นะ ตรงนี้ มาอยู่ที่แนวรับตรงนี้นะครับ ไม่เป็นไร เราปล่อยเขานะครับ แล้วก็มีกริดอยู่ตรงนี้ด้วย เห็นไหม มีกริดอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องรีบนะ ยิ่งรีบยิ่งแพ้นะ อ่า อันนี้ลงแล้วนี่ เทรนขาลง <coughs> ถ้าขึ้นถึงเส้นสีม่วงนี่น่ากดนะ เทรนเป็นเทรนขาลง ม้วนลง โอ้ อันนี้ลงแรง เทรนลงลงแรงด้วย นะฮะ อันนี้รอฟ้าครอสม่วงดีกว่านะ เพื่อความชัวร์ เทรนขาลงเห็นไหม ครอสแล้วนะ คำถามเราจะเข้าที่ราคาเท่าไหร่ เราต้องเข้าที่ตรงกริดตรงนี้เลยนะ อืม เหมือนจะขึ้น มันจะขึ้น ตอนนี้มันกองอยู่ตรงกลาง ว่าจะขึ้นหรือลงก็ได้นะ แต่เนี้ยกองอยู่ขอบล่างแล้วนะครับ เราเน้นไปที่กดขึ้นแล้วครับ อันนี้ อ่า มา รอม้วนละ เห็นไหม รอครอสละ แต่ครอสแบบนี้ต้องเอาครอสให้ชัวร์เลยนะ ถ้าแบบนี้ก็แนว ต้านเก่าอยู่ตรงนี้ ถ้าครอสแล้วเขาต้องขึ้นไปเหนือเส้นนี้แล้วเราค่อยเข้า เดี๋ยวดูกันนะ ผมจุดกระดิ่ง เสร็จกระดิ่งตรงนี้ นะ อืม อ๋อขึ้นนะ เห็นไหม ขึ้น อันนี้ลง เทรนตอนนี้มันเป็นเทรนอะไร โดยรวมมันเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ย มันขึ้นแบบนี้ นี่ เห็นไหม ตัดหรือยัง น่าจะตัดที่แท่งนี้นะ อ่า ทะลุแล้วด้วย ทะลุแนวต้านเก่าอันนี้ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าลงมา ถึงเส้นสี ฟ้า ตรงนี้ น่ากดแล้วนะ น่ากดขึ้นนะ เขาจะลงมาไหม ลงมาไหม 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 รู้สึก อ่ะ ผมเข้าไปแล้วนะ อ่ะสวยนะ <coughs> ต้องขึ้นแล้วนะ อืมต้องขึ้นต้องขึ้นใช่ต้องขึ้น ต้องขึ้นนะครับ ไม้นี้ต้องขึ้น ไม้นี้ต้องขึ้น อืมไม่ควรจะลงมานะ เห็นไหมตามแพลนที่เรา วางไว้นะครับ นี่สวยเห็นไหม อ่ะโอ้สวยสดนะสวยสด เงื่อนไขที่หนึ่งก็คือหนึ่ง trend trend is the first thing that we need to focus นะครับก็คือเทรนคือเป็นสิ่งแรกที่เราควรจะโฟกัสก่อนว่าโดยรวมเนี่ยเทรนมันเป็นอะไรนะเทรนเป็นขาขึ้น ครับเพราะฉะนั้นผมเน้นไปที่กดขึ้น คราวนี้เขาลงมาเขาอยู่ที่ Bollinger Band โซน Bollinger Band ขอบล่างเห็นไหมเพราะฉะนั้นผมมีสองเรื่องแล้วนะ เทรนใหญ่เป็นขาขึ้นกดมาอยู่ที่ลงมาที่ Bollinger Band ขอบล่างแสดงว่าผมจะเน้นไปที่กดขึ้นละเห็นไหม คราวนี้พอเขามาอยู่ชนขอบล่างปึ้งเห็นไหมครับชนเสร็จปุ๊บเรา confirm แล้วว่าไอ้แท่งเขาจะม้วนตัวขึ้นละเห็นไหมมันเลยมีแท่งไอ้สีเขียวตรงนี้ ทะลุขึ้นไปทั้งเซต เอส เอ็ม เอ ห้า และ เอส เอ็ม เอ เจ็ด ถึงตรงนี้ <coughs> อ่า ขึ้นไปแล้วก็มาติดแนวต้านตรงนี้เห็นนะแนวต้านที่ผมตีไว้อ่า ติดติดติดเสร็จปุ๊บมันอยากจะขึ้นละมันพยายามทะลุไปเห็นไหมครับ ผมก็บอกว่าอ่าโอเคผมจะเข้าแท่งนี้นะแต่ต้องลงมาถึงเส้น เอส เอ็ม เอ ฟ้าตรงนี้ เอส เอ็ม เอ ห้า ตรงนี้อ่าเขาลงมาปุ๊บผมก็กดกระเด้งขึ้นเลยเห็นไหม สวยมากออเดอร์นี้นะครับ ออเดอร์นี้สวยนะ โอเคออเดอร์ที่หนึ่งผ่านไปนะครับ ว่ากันไป อันนี้ไหวไหมถ้าลงมาถึงม่วงนี่กดนะ ลงมาถึงม่วงนี่กดนะ ม่วงถึงไหม <coughs> อืม เทรนตอนนี้มันเป็นเทรนระยะสั้นขาลงนะครับ มันก็อาจจะอยากจะลงต่อได้นะ แต่ฟ้าเนี่ยมันม้วนขึ้นละ นะ เราดูก่อนเราดูไปก่อนนะเราไม่ต้องรีบนะ อันนี้เทรนโดยรวมเห็นไหมระยะสั้นเป็นเทรนขาลงกดขึ้นมีสิทธิ์แพ้นะครับเพราะฉะนั้นผมไม่กด อืม อันนี้ อันนี้น่าสนใจ ทำไมรู้ไหม เทรนเนี่ยมันเป็นเทรนขาลงนะ ตอนนี้ติดขอบบนละ โอกาสที่มันจะลงเนี่ยสูงนะ แล้วที่สำคัญมันมีอะไรครับ มันมีแนวตรงนี้ นี่นะ มันมีแนวตรงนี้ อืม มันมีแนวตรงนี้ โซนแนวรับมันอยู่ตรงนี้ โซนแนวต้านอยู่ตรงนี้ อืม อืม แต่ว่าเราต้องรออะไรครับ เราจะสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไม่ได้ เขาอาจจะไปต่อได้นะ เราไม่รู้กราฟนะ เพราะนั้นเราต้องรอฟ้าตรงนี้ confirm รอแท่งนี้ตัดลงมาแบบนี้สวยนะครับ เดี๋ยวรอรอเข้าแท่งถัดไปก็ได้ แต่ต้องขึ้นตรงนี้เลยนะ เกือบจะชนแนวตรงนี้เลยนะ ดูดิเขาจะลงมารับเราไหม ค่อนข้างดีนะ ทรงนี้ค่อนข้างดี แต่เขาต้องขึ้นไปถึงตรงนี้เลย แล้วผมจะกดลง ถึงเส้นสีฟ้าไหม ถึงเส้นสีฟ้าไหม ถึงไหม อยากได้ที่ฟ้าจะยากหน่อยนะ ออเดอร์นี้ อืม อ่ะ ปล่อยนะ ปล่อย อ่าฮะ อันนี้เป็นกรอบ sideway นะ แต่โดยรวมเป็นเทรนขาลงนะ เพราะฉะนั้นกดขึ้นโอกาสแพ้สูงไว้ท้ายๆเลยครับ ดูคู่นี้ อ่า คู่นี้ยังไง คู่นี้เหมือนอยากจะขึ้นแต่ติดแนวรับตรงนี้ อ่า เทรนมันเป็นเทรนระยะสั้นขาลง กดขึ้นมีสิทธิ์แพ้นะครับ แต่ระยะยาวเป็นเทรนขาขึ้น กดขึ้นมีสิทธิ์มีสิทธิ์ชนะกว่านะครับโอ้โห ขึ้นมาถึงตรงนี้เลยเหรอ เมื่อกี้ขึ้นสูงมากเลยนะ ปล่อยนะ อันนี้แบบนี้ปล่อยนะ แกว่งนะครับ อืม ขึ้นแรงนะ สีเขียว confirm ว่าอยากจะขึ้นนะ ถ้าลงถึงสักตรงนี้ก็น่ากด เทรนโดยรวมเทรนขาลงเห็นไหม แต่ระยะสั้นมากๆเลยก็เทรนขาขึ้น ขึ้นไปถึงไหนคำถาม ขึ้นไปถึงตรงนี้ซึ่งกรอบแคบมากนะเสี่ยงนะ เสี่ยงมากอันนี้ครับ อ่านี่อยากจะลงแล้วนะ อันนี้ยังไม่รู้ว่าขึ้นหรือลงนะ เอส เอ็ม เอ บอกนะเอ้ย อาร์ เอส ไอ บอกยังอยู่ในกรอบเส้นตรงกลาง ยังไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือลงนะครับมันต้องรอนะ อืมอันนี้ม้วนลงฮะ ม้วนลงเทรนเป็นเทรนขาลง ถ้าถึงฟ้าถึงไหม โอ้ได้ราคาไม่ดีนะ เมื่อกี้อยากได้ฟ้านะ เมื่อกี้อยากได้ฟ้า เมื่อกี้อยากได้ฟ้าแต่ว่า มาลุ้นกันแต่คิดว่าได้นะออเดอร์นี้น่าจะได้นะ Parabolic ก็บอกว่าลงอยู่ World Perfect นะครับโอเควันนี้นะ แปดสิบสี่เหรียญนะครับวันนี้นะครับสองออเดอร์ win ทั้งคู่นะครับเน้นไปที่เทรนด์เป็นหลักนะครับ โฟกัสไปที่เทรนด์ระยะสั้นนะครับ Price เป็นรองนะสำหรับผมนะครับ แล้วก็มี เอส เอ ห้ากับเจ็ดช่วย confirm นะครับผมเนี่ยอย่างเคสนี้ เขาลงมาเห็นไหมเขาลงเขาอยากจะลงแต่เราก็กลัวเขาจะขึ้นแต่เพื่อนเขาลงแล้วมาปิดเห็นไหม ประเด็นคือไอ้แท่งเนี้ยลงมาค่อนข้างแรงมากทะลุลงมาทั้งฟ้ากับม่วงเห็นไหม แท่งอื่นเขายังแบบคอเคลียร์เส้น เอส เอ็ม เอ ห้ากับม่วงเห็นไหมครับแต่อันนี้ทะลุลงมาปุ๊บปิดใต้ ฟ้ากับม่วง แล้วเขาก็ โฟกัสตรงนี้แล้วผมเห็นว่าตรงนี้ฟ้ามันเริ่มจะ cross ม่วงลงมาแล้ว ส่งสัญญาณว่าเขาอยากจะกลับตัวลงนะ แล้วเป็นที่โซน Bollinger Band ขอบบนเห็นไหมกดลงที่ Bollinger Band ขอบบน กดลงด้วยเทรนระยะสั้นขาลงตรงนี้เห็นไหมอืม นะครับ โอ้สวยเลยนะ นี่ได้ที่ปลายเลยนะครับ ได้ที่ราคานี้สวยมาก ถ้าได้ฟ้านี่ก็จะยิ่งสวยไปใหญ่นะ แต่ anyway นะครับ ก็คือ win ไปแล้ว สอง ไม้สำหรับวันนี้นะครับผม ก็ ฝากหากมีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับช่อง Nomad Trader นะครับ หากใครมีคอมเมนต์ติชมยังไง ก็คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผม วันนี้ Nomad Trader มีแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณครับผม ขอให้ทุกท่านเทรดเดอร์ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ